จุนโตะ นากาตานิ เผยเคล็ดลับนำชัยกลับสู่การเป็นแชมป์โลกรุ่นที่ 2 โดยล่าสุดนั้นจุนโตะ นากาตานิ อดีตแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของ WBO วัย 25 ปีชาวญี่ปุ่น ได้กล่าวในงานแถลงข่าวการชกของเขาล่าสุดว่า ผมรู้สึกตื่นเต้น ที่จะได้ไปชกในเวทีใหญ่ๆ ในลาสเวกัสในครั้งนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมใฝ่ฝันมานานแล้วว่า จะได้ครองแชมป์โลกในดินแดนมวยแห่งนี้ สำหรับนากาตานินั้นมีกำหนดเดินทางไปซ้อมกับอาจารย์เก่าของเขาอย่างรูดี้เฮอร์นันเดสที่ LA ในวันที่ 29 มีนาคมนี้ และจะซ้อมไปยาวๆ จึงจะเดินทางเข้าลาสเวกัสในช่วงใกล้วันชกต่อไป โดยคาดว่าน่าจะเป็นในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ สำหรับทางนากาตานินั้นยังได้กล่าวอีกว่า รูดี้เฮอร์นันเดส เทรนเนอร์ของผม ได้ให้ผมนั้นศึกษาสไตล์การเคลื่อนไหวไปรอบๆเวที และการออกหมัดที่หลากหลายของยอดมวยชาวยูเครน วาซิลโรมาเชนโกให้ดีๆ เพื่อที่จะนำไปปรับใช้ในการขึ้นชิงแชมป์โลกรุ่นที่ 2 กับนักชกออสเตรเลีย แอนดรูโมโรนีในคืนวันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคมนี้ที่ MGM แกนซึ่งร่วมรายการฮานี่โรมาเชนโกป้องกันแชมป์ Undisputed World Champion รุ่นไลท์เวทนั่นเอง